นะครับโอ้ยน่ารักมากไม่คิดด้วยนะครับเมื่อกี้คุณแม่ท่านไหนให้แหวนวงนี้มาครับ คุณแม่ ขอบคุณมากนะครับคุณแม่โอ้โหคุณแม่อยู่จังหวัดอะไรครับ นครสวรรค์โอ้โหมาดูที่สิงห์บุรีเลยนะวันนี้ อะไรนะ ห้ามถอดนะวันนี้โอ้โหไม่ถอดนะครับโอ้คุณแม่ให้มาอย่างนี้น่ารักมากขอบคุณมากๆนะครับโอ้โห คุณแม่อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับเฮ้ยขอบคุณครับ อันนี้คุณแม่ใช่ไหม อ๋อเพลงละพันโอ้โหเพลงละพันเลยเหรอครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ เก็บเศษแก้วกับเพลงสาริกาไร้ลัง งั้น ฝากทุกคนตบมือตามจังหวะช่วยกันนะครับเพลงนี้นะ ยังไม่ได้ร้องแม่อย่าเพิ่งตบ นะ แม่คุณแม่ก็ใจร้อนอ่ะ คอยเอาแก้วแตก มาล้อมทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหน มันร้องว่ายังไงนะ คุณแม่ร้องได้ไหมคุณแม่อยากฟังอ่ะผมอยากฟังแม่ร้องจังเลย <laughs> ฮะ ร้องไม่ได้เพลงนี้ขออภัยด้วยนะแม่งั้นเอาอีกเพลงหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายข้า และอาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา โอเคนะครับคุณแม่ ขอบคุณครับช่วยบอกล่วงหน้า ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5-6 ปี ถ้าน้องไม่มีเมตตาปราณีพี่แล้วจะได้หยุดความเพ้อฝัน รักอันเปริดแล้วคิดลืมนางแก้วประจำดวงใจ ขอบคุณครับ โอ้ยโอเคนะครับคุณแม่อ่ะขอบคุณครับ1 2 3ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเพลงเก็บเศษแก้วผมขอติดไว้งานหน้านะครับ นะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ